ขอร่วม
สวัสดีครับผมดอลล่านะครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างโบสถ์ที่วัดใหม่โคกมรุมนะคะก็มา ทำพิธีปลุกเสก
นะครับเดินทางมาไกลกันนะครับมื้อนี้
แผ่นทองแผ่นนี้นะคะเพื่อที่จะให้
ครับ ได้ยินว่าต้นตะเคียนอยู่นี่หลายนะครับพี่น้องก็เลยพากันเดินทางมา
ทุกท่านนั้น ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะสร้างโบสถ์ที่วัดใหม่โคกมรุมนะคะก็เป็นชาว
นะครับมาขอโชคขอลาภไปฝากพี่ฝากน้องนะครับเดี๋ยวจังไหนเฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนนะครับ
พราหมณ์นี้นะคะใน
พี่น้องตอนนี้ ป๊าดพี่น้องนี่ครับต้นตะเคียนครับอู้ยหลายอีหลีครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างในอีก
ค่ะแล้วก็แผ่นทองที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะคะก็ได้ผ่านการทำพิธีนะสวมโบสถ์มา
ป๊า ด หลายคือจังเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง นะครับ เห็นแต่ในเพจเขาเจ้านะครับก็เลย
ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบหก
อยากมาเบิ่งเอง
กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ
มื้อนี้ก็เลยเดินทางมาครับพี่น้อง
โดยท่านอาจารย์สังคงเวชนะท่านอาจารย์จอมสมังเวชแห่งเมืองอ่างทองนะคะแล้วก็
สิได้มาขอโชคขอลาภนะครับฝากพี่ฝากน้อง นะครับผม นี่ครับอุ้ยหลายคักอีหลีครับ
ในพานนั้นนะคะก็จะมีอิฐหินปูนทรายนะคะให้ท่านได้
ป๊าด นะครับ
เสริมดวงเสริมบารมีครั้งนะคะก็สร้างโบสถ์ให้
มาบ่เสียเที่ยวครับพี่น้องรอบนี้
สำเร็จลุล่วงเต็มหลังนะคะก็เรียกว่าเป็นการทำบุญใหญ่
นะครับ คือจังเพิ่นว่าอีหลีต้นตะเคียนหลายคัก
ในครั้งนี้เลยนะคะสำหรับท่านที่เดินทางเพราะว่าท่านนั้นได้เป็นผู้
สิไปขอต้นไหนน้อบัดทีนี้ นะครับ อันนี้เพิ่นมาทำบุญกันก่อนครับก่อนที่สิเข้าไปข้างใน
ทำเองนะ หย่อนแผ่นทองลงไปเองด้วย
นะครับทำบุญปิดทอง ลูกนิมิตครับ
น้ำมือของท่านแล้วก็แรงอธิษฐานของท่านนะคะวันนี้
นะครับทำบุญกันเสร็จแล้วจั่งสิเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านก็ได้เชื่อ ถึง
ครับ
ความศรัทธาของท่านด้วยตัวท่านเองแล้วนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้เขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่านด้วยตัวของท่านเอง
สำหรับผู้ใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ นะครับ
และท่านก็เป็นผู้ไปที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะ
ครับเดี๋ยวเราสิพากันย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าท่าน ไม่มีกิจธุระใดนะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นตรงทางเข้านะพี่น้อีง
ไม่ม
ครับ
ภารกิจใดๆนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะเพราะว่าจะเป็นวันทอดกฐิน
สำหรับคนที่สิทำบุญกับ เอ่อปู่ย่านะครับ
วันสุดท้าย
นี่ครับเข้ามาข้างในแล้วครับพี่น้อง
นำออกมาจากในพานนะคะท่านก็
นี่ครับก็มีหลายๆคนนะครับมา
ไปผูกตามต้นพ่อปู่แม่ย่าได้นะคะตามอัธยาศัย
นะครับ ขอโชคขอลาภเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ท่าน หรือว่าท่านเดินเดินไปนะคะ
ครับนี่ครับห้อยทาแป้ง
อาจจะศรัทธา
บู๊ยเบิ่งเอาพี่น้อง
พ่อปู่แม่ย่าองค์ไหนอย่างไรนะท่านก็หยุดขอโชคขอลาภได้นะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้รู้สึกว่า
นะครับผู้ใดขอได้ก็ เพิ่นก็มาแก้บน นะครับ นี่ครับ
เจ้าโทนแมวให้โชคของเรานะคะก็
มีแต่ต้นตะเคียนใหญ่ๆพี่น้อง
กำลังไปทำการแสดงอยู่หน้า
อ่านะครับ
หน้า
แล้วตรงนี้นะครับก็ยังมีแมวนะครับ
โรงเรือนของพ่อปู่แม่ย่าเรานะคะก็เป็น
มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าโทนนะครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเว้าถึงอยู่ครับตอนนี้
ที่มากับ แม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณนะมาจาก
เดี๋ยวเราสิออกไปเบิ่งเจ้าโทนนะครับ เดี๋ยวจั่งสิกลับเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ติดมาติดอยู่ในโพรงนะคะแล้วก็โดยที่ไม่
นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าโทนก่อน นะครับว่ามันเป็นจั่งใด
ไม่มีใครได้
เจ้าโทนนี่เป็นแมวนำโชคครับเพิ่นว่า
รับรู้มาก่อนนะคะว่า มีแมวอยู่ในโพรงมาด้วยนะคะก็จนกระทั่ง
นะครับ
อยู่มาก็มาร้องเหมียวเหมียวใช่ไหมคะเหมียวเหมียวใช่ไหมก็เลยก็เลยทำให้รู้ว่าอ้าว
นี่ครับเพิ่นกำลังถู เดี๋ยวสิออกไปข้างนอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
นี่
เดี๋ยวจั่งเข้ามาใหม่จั่งเข้ามาใหม่
มีแมว ติดมาด้วยนะคะตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะ ก็เราอย่าไปปิดกั้นเขานะคะแล้วก็ถ้าเขาเดินไปอยู่ใต้ท้องรถคันไหน คันนั้นนะคะอันนั้นเขาจะให้โชคกับ ใจนะคะ
เนี่ย
นะครับเพิ่นจะให้เบิ่ง
แสดงว่าคุณพี่
เนี่ย
นะครับเลขเจ้าโทน
จะมีโชค
เนี่ย
ครับผม
มีลาภ
ดูเวลานะ
คุณพี่ชุดแดงเมื่อสักครู่
สามโมงสี่นาทีใช่ไหมไปนอนหน้ารถเนี่ย
ครับ
ขอเรียนเชิญนะคะบูชาพานแผ่น
สามโมงสี่นาทีวันที่สิบเก้านะ
ครับ
ดวงได้นะคะ
แล้วดูหวยออกนะ
ชุดละเก้าสิบเก้าบาทแล้วท่านก็ถือไป
วันนี้เนี่ยวันที่สิบเก้าเห็นไหมสี่หกออกแล้ว
อ๋อ
อธิษฐานที่โบสถ์
นี่คือโทน
นะคะ
อันนี้เป็น
โทนฮานอย
ใช่ค่ะอธิษฐานที่โบสถ์
หวยฮานอยใช่ไหมครับ
ใช่ฮานอยทุกวัน
เขียนชื่อเขียนนามสกุลท่านนะคะ
ฮานอยของประเทศ
แล้วก็
เวียดนามออกทุกวัน
นำแผ่นทองที่ปลุกเสกแล้วนะคะ
แล้ว เอ่อวันนี้ไปนอนที่คันไหนยังครับ
ยัง
ดอกไม้หยด
ยังเลยเหรอครับ
ยัง
หย่อนลงใต้ฝาโบสถ์ที่จะ
เนี่ยวันนี้วันบางวันนะถ่ายวิดีโอไว้เลย
ฝังลูกนิมิต
ครับ
เนี่ยอย่าง
นะ
อ๋อ
เงี้ย
ข้างในเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นำไปนะคะอัน
ครับผม
เนี่ย
นี้พานละเก้าสิบเก้าบาทบูชาสองชุด
วิดีโอไม่คือถ่ายวิดีโอมันไปแอบอยู่ใต้ท้องรถ
อ๋อ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยนะคะน้องได้เลยไม่ได้ของพาน
ไปแอบแอบอยู่ใต้ท้องรถ เสร็จแล้ว ดูใช่วันเนี้ย
แลกตังใครเจ้าหน้าที่แลกเงินหน่อยนะคะ
อันนี้ เนี่ยหวยออกก็คือแปดเจ็ดทะเบียนรถเลย
เดี๋ยวไปแลก
ครับ
คันนี้คือแปดเจ็ด
ที่ร้านค้าน้องนิ่ม
อ๋อ
ขอแลกตังค์หน่อย
โทนฮานอยเลยเหรอครับ
ออกทุกวัน
อย่างเงี้ย
คือโทนฮานอยไทยอา
ถือนะคะ
นี่อย่างวันเนี้ย
อ๋อ ครับ
เนี่ยดูเวลา
ขอเชิญบูชานะคะบูชา
สิบห้าสองห้าเห็นไหม
ครับ
บอกว่ามันไปขึ้นที่ทะเบียนสี่หนึ่งเจ็ดสามนะ
แผ่น เสริมดวงเสริมบารมี
ครับ
เนี่ย
เปิดโชคเปิดลาภนะคะ
ดูดูนะวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะ
ครับ
ที่โบสถ์วัดใหม่โคกรุงของเรานะคะพานละเก้าสิบเก้าบาทเพื่อเป็นการ
วันที่สิบเจ็ด หนึ่งสี่เห็นไหม
อ๋อ
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ที่วัด
วันที่สิบเจ็ด ดูอีก
ครับ
ใหม่โคกรุงอ่าสองพานหยิบได้เลยค่ะอ่า
ดูอีก ไม่ใช่ไม่ไม่ มันยังไม่เคยผิดไม่ใช่ไหม
เขียนชื่อเขียนนามสกุล
ยังไม่เคยผิด
อ๋อ
ค่ะเขียนชื่อได้เลยนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ปัจจัยของท่านนั้น
เลย อ่า ดูวันนี้วันที่สิบหกนะวันที่หวย
ครับ
รวมสร้าง
ออกนะ
ครับ
โบสถ์นะคะ
เวลาสิบเอ็ดสามห้านะ
รวมสร้างโบสถ์โบสถ์เราจะได้สำเร็จเร็วๆนะคะ
ไอ้โทนมันไป มันมาที่รถคันนี้
เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะคะ
ทะเบียนรถ นี่มันจะมาดมทะเบียนรถแล้วมันก็จะมาข่วนล้อรถนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยมันมาทำ
อ๋อ ครับ
ขอเชิญทางด้านนี้นะคะท่านที่มาถึงวัด
แปลกๆนะ วันวัน นี้คือวันที่สิบหกเวลาสิบเอ็ด
ครับ
ใหม่โคกรุงของเราแล้ว
สามห้านะดูหวยออกนะ
ครับ
นะคะก็ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะคะ
นี่ทะเบียนเจ็ดสี่ใช่ไหม
ท่านสามารถที่จะ
ครับ
หวยออกไหม
บูชาพานแผ่นดวงได้เลย
อ๋อ เจ็ดสี่เลย
สิบงวดมันยังไม่เคยผิดเลยนะ
นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
หลุมที่จะ
เราไม่รู้ว่ามันมัน
ฝังลูกนิมิตลูกเอกนะคะ
มันมีแปลกๆได้ยังไงเนี่ย
ยังหย่อน
ครับ
ไอ้ตอนเฟซก็
ได้เลยนะคะยังหย่อนได้เลยเพราะถือว่าเป็นความ
ก็ดูถ้ามันไปที่รถน่ะ จะออกหวยจะออกเลย
สิริมงคลนะกับ
อืม
ดูอีก
ครอบครัวของท่าน
อ่ะดูอีกดูวันนี้
ครับ
วันนี้มีคนจากอยุธยาเขามาทำบุญเนี่ย
วงตระกูลของท่านนะคะเพราะว่าท่าน
เวลาสิบโมงห้าสิบเก้าเห็นไหม
ครับ
นั้นได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่านเองนะคะ
ฝนตก ฝนตกทะเบียนแปดหนึ่งสองนะฝนตก มันวิ่งไปไปไปข่วนล้อรถเขาแล้วเขามาก็มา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 เกาะแข้งเกาะขาเขามามาคอเคลียร์อยู่เขาเนี่ย
แล้วก็ท่านเป็นผู้หย่อนลงไป ในหลุม หลุมฝังลูกนิมิตลูกเอกเองนะคะ
ครับ
ผมก็บอกว่าพี่กลับไปแทงหวยตอนเย็นเลยนะดูนะวันที่สิบ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยชื่อของท่านนามสกุลของท่านครอบครัวของท่าน
วันที่สิบสามเวลาสิบโมงห้าสิบเก้านะ
ก็จะอยู่ที่วัด
ครับ
ทะเบียนแปดหนึ่งสองนะ
ใหม่โคกรุง นานแสนนานนะคะ ถึงวันนี้และวันหน้าและวันไหนๆ
วันที่สิบสามเนี่ยสิบสามหวยออกแปดหนึ่งนี่ออกหนึ่ง
ครับ
นะคะถ้าท่านได้
สอง
โอ้โฮ
มีโอกาส
นี่ห้างวดแล้วนะยังไม่เคยผิดเลยนะ
พาลูกพาหลาน
ครับ
พาคุณพ่อคุณแม่มาวัดใหม่โคกรุงอีกครั้งหนึ่งนะ
เนี่ย แล้วก็ดูอีก ยังไม่เคยผิด
ท่านก็จะได้นึกถึงว่าการละครั้งหนึ่งนะคะเราได้เคยมาร่วม
อันนี้ที่ต้นต้นตะเคียนมันดูดูดูที่ทะเบียนรถน่ะ
สร้างโบสถ์ที่วัดใหม่โคกรุงแห่งนี้นะคะและท่านได้มาร่วม
อืม
ผมจะ
ซื้ออิฐหินปูนทราย
ผมจะแอบแอบ คือในวัดจะแอบมองมันว่า
สร้างโบสถ์วัดใหม่โคกรุงได้เต็ม
ว่ามันทำอะไรบ้างมันวันน่ะ
ครับ
หลังนะคะก็หย่อนอยู่ใต้โบสถ์
ดูอีก
หย่อนลงใต้โบสถ์เลยนะคะ
เกือบทุกวันเพราะผมมาอยู่วัดเกือบทุกวัน
ใช่
ครับ
ค่ะ
ถ้าหวยให้น้อยยังไม่เคยผิดเลยครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
ครับยังไม่เคยผิดเลย
อยู่บนบนโบสถ์นะคะคอยแนะนำให้ท่านอีกที
อ๋อ
นี่เอาดูนี่อันนี้ทะเบียนรถนะมอเตอร์ไซค์ดูนี่
หนึ่งนะคะ เชิญทางด้านนี้นะคะสำหรับสายบุญ
นี่วันที่ห้าเห็นไหมเวลา
ครับ
ทุกท่านนะคะ
สิบโมงสี่นาที ไอ้โทนไปขึ้นทะเบียนรถคันนี้แล้วพอมันกระโดดลงนะสองสามสองนะ
เจทีขอเก็บภาพตรงนี้อีกภาพหนึ่งได้ไหม
ครับ
เจทีคะ
สองสามสองคือวันที่ห้าเวลาสิบโมงสิบนาที
ขอเก็บภาพตรงนี้อีกภาพหนึ่งได้ไหม
ครับ
โพสต์ลง
ถ่ายให้แก่
วันที่ห้าเห็นไหม
อ๋อสองสาม
หน้าพ่อปู่แม่ย่าเรา
อ้าวสองนะถูกอีกไหม
ครับ
ถ้าผมลงยังไม่เคยผิดเลยนะ ยังไม่เคยผิดเลยครับสิบงวดก็ยังไม่เคยผิดเลยถ้ามันอยู่ที่รถน่ะ บางทีรถมารถมาไม่มีเห็นป้ายทะเบียนผมต้องไปขอดูทะเบียนเขาเอาดูอันนี้รถไม่มีป้ายทะเบียนมันขึ้นไปเนี่ย วันที่สองเวลาเก้าโมงห้าสิบเอ็ดนะ
อ๋อ
มันมารถคันนี้ รถไม่มีป้ายทะเบียนผมขอเขาดูป้ายทะเบียนเปิดเปิดต้องเปิดเปิดเบาะมาดูทะเบียน
ครับ
ทะเบียนคือสองเจ็ดสามดูนะสองเจ็ดสาม
อ๋อ ครับ
แล้วดูหวยวันที่สองออกนะ
อ๋อเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
โอ้โฮ ยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ
ก็ยังไม่เคยผิดเลยถ้าหวยเวียดนามนะ
อันนี้คือบันนี้ขึ้นยัง
อ๋อ
วันนี้ยังไม่ขึ้นรถใคร
เออ
หวยบ้านเราเนี่ย มัน <laughs> มันคือมันสิบห้าวันออกไงเราเราเราไม่แน่ใจแต่ถ้าถ้ามันรถแถวนี้มันมาเกาะน่ะหวยออกแน่นอนยังไม่เคยผิดเลยเนี่ย ถ้ามาเกาะ เมื่อวานก็ไปเกาะรถคันนู้น ที่ที่พูดโคศกอยู่เนี่ย
นามสกุลของท่าน
ครับผมได้ยินไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ลงไปในแผ่นทองแล้วนะคะท่านก็ถูไปอธิษฐานจิตนะ
นะครับสำหรับแมวเจ้าโทนนะครับเพิ่นบอกว่าส่วนมากจะ ออกแต่
เปิดโชคเปิดลาภ
หวยฮานอยนะครับผม
บนโบสถ์นะที่
อันนี้ก็คือเป็นแมวนำโชคนะครับ
ท่านอยู่ได้เลยนะคะแล้วก็อนุโมทนาแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็เดี๋ยวถ้า
ได้ฉายาเลยนะครับ ว่า โทนฮานอย นี่ครับหน้าตามันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่หวยใหญ่เนี่ยเพิ่นทันได้บอกว่ามันถูกบ่
เขาจะเดิน เขาอาจจะเดินไปอยู่ใต้ท้องรถคันไหน
นะครับนี่คือโทนฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ไม่ต้องขัดขวางเขานะคะแล้วก็ทะเบียนรถคันนั้นไม่ทำนะก็ขอ
นะครับ ไปเกาะผู้ใดผู้นั้นสิมีโชคว่าซั้น นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็กลับเข้ามาในต้นตะเคียนอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
บุญกุศล ศรัทธา
เดี๋ยวไปสอบถามคนที่เพิ่นถูอยู่นะครับ
จิต มุ่งมั่นนะคะที่ท่านได้ตั้งใจทำบุญ
มีมาหลายคนครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ร่วมกันเป็นเรื่องโบสถ์นะ เขาเขาจะมีสื่อกระดาษนะหยอดตู้เลยนะคะ
พากันเห็นตัวใดครับ
เก้าสิบเก้าบาทนะคะหนูอธิษฐานจิตแล้วก็
บอกแหน่ บอกท่านผู้ชมแหน่นี่ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เดะนี่
นะคะ ค่ะไปอธิษฐานนะคะค่ะเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะคะ
อุ้ยมางาม รูปไป เที่ยเดียวเนาะ มันหาย
นั่น
ค่ะ
เลยแม่
น้องเก่าอยู่นะ
ชื่อใครก็ได้นะคะชื่อครอบครัวหนู
หายหนึ่งหกยังวะ
อ่าหนึ่งหกครับหนึ่งหก
นามสกุลหนูนะคะ ค่ะ ก็สามารถที่จะ
เอากล้องมาก็ถ่ายไว้บัด
โทรนะคะเขาจะมีสื่อกับดาบตรงนี้นะคะถ้าดาบตรงนี้ลง
พ่อตัวใดครับ พ่อยัง
โอ้ยสามสี่ละเว้ย
เฟซ ลงไลน์แล้วก็
ทางนี้คือเห็นสามสี่เนาะบัดที่นี่
ฉมังมากนะคะก็ติดตามเฟซดาบสกลได้นะคะ
อันนี้เห็นสามสี่นะครับเด้อเอามานำกันเห็นบ่คือกัน
อันนี้เขาก็จะ
ครับเดี๋ยวเราสิไปสอบถามคนที่เพิ่นถูกนะครับ
ค่ะก็เชิญร่วมกันนะฮะ
มาหลายๆงวดติดต่อกัน
เป็น เจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีได้นะคะก็
นะครับเพิ่นนั่งอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราสิไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับ
มีตั้ง องค์กฐินไว้
ว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ล่วงหน้า ที่หน้าพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะคะก็ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ
นะครับเพื่อที่จะเอาไป เป็นแนวทางเบิ่ง นะครับนี่ครับเพิ่นอยู่ตรงร้านค้านะครับ
ก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวนะครับผมถ่ายบรรยากาศตรงนี้ก่อน
วันทอดกฐินก็จะตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะก็ขอ
ครับเดี๋ยวเราสิลองไปถามเพิ่นเบิ่งก็แล้วกัน
เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะก็
นะครับ
คงจะเป็นวันสุดท้ายนะคะของการทอดกฐิน
แล้วแอนอ่าบาวทูบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาที่วัด
น่ะอยู่ที่ไหนนะคงตามวันนี้แหละ
น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้
เออ ใช่นะ เนี่ย ไปขอโชคได้วิหารนะขออธิษฐานขอดีๆได้ได้ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ ถ้ามาน่ะหลวงพ่อน่ะนะ บางคนเขาก็เสี่ยงเซียมซี
ไม่ค่อยไปไหนดอก
อืม
ยัง
ขออะไรได้หน้าที่การงานอะไรต่ออะไรได้
เมื่อวานเมื่อวานไปวัดแล้วก็ถูกเนาะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องขอโชคขอลาภ
เมื่อวาน ไอโอ
ไม่เหรอ
ฮะ
เมื่อวานไปวัดก็ถูกบอกพี่
ไล่ปะ
เออเมื่อวานที่ไปวัดไปฟังเทศน์มหาชาติเขาก็ลงนะ
เจ็ด
เหรอ
เขาก็ได้นะเจ็ดเก้าเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอครับ
เออนี่ไงได้ละ ได้ละ
เพิ่ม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 ยัง
เพิ่มแล้วนี่ไงเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
อ๋อ
เออหนูก็ตกใจนึกว่าเป็นอะไรมันดูขวด
ตอนเย็นเย็น
ใช่ ขึ้นแล้ว
หนูชอบชอบดูพี่เขา
<laughs>
แต่บางทีเราก็เนาะบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะออกไม่ออกบางทีมันก็ของอย่างนี้มันไม่แน่นอน
ใช่ครับ
ใช่
คุณลุงสมานนะคะเอ่อ
แต่แต่ที่แน่ๆก็รู้ว่าสี่งวดติดแล้ว
น่ะเดี๋ยวได้อีก
รบกวนโทรสอบถามหลวงพ่อนะ
เดี๋ยวได้โชคอีก
และที่
คะว่า
ดูหน้า
ที่เขา
ตอนนี้
ตา
ที่ไม่ได้ลงที่ไม่ได้ทำข่าวอีกอีกเยอะเนาะ
เดินทางถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่า ขณะนี้มีเจ้าภาพสองเจ้าภาพนะคะ
เมื่อวานเนี้ยตอนที่พระเทศมหาชาติทรงเครื่องก็ไปร่วมพิธีไปทำพิธี
มารอถวายกฐินนะ
วัดตลาด
กับเขา
คะก็
ใหม่
ใช่
รับกฐินไปกองไว้
ครับ
เขาก็ได้โชคมา
ก็
แล้วพระ
หรือ
อ๋อ
พระบอก
ว่า
มันเป็น
จากผจญก็ได้นะคะก็
ครับ
มันเป็นเลขฮานอยไม่ใช่
โทร
พระเขาก็เป็นแฟนคลับเราที่เวลาเราไปงานไปอะไรก็สมุทรสาครนี่ก็เคยไปบ่อยแถวไอ้เนี่ยกระทุ่มแบน
สอบถามหลวงพ่อนะคะว่าให้ ให้เร่งเดินทางมาด่วนเลย
ใช่ครับ พวก พวกผมก็อยู่แถวนั้นแหละ
ทุ่มแบนแล้วก็ตลาดทะเลไทยมหาชัยทางนู้นน่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ๆ อยู่แถว ๆ นั้นแหละครับ
สมัยก่อนที่รอลิเกยังดังๆอยู่เนาะ
ครับ
นี่เขาเล่นลิเกละครร้องเพลงได้หมด
อ๋อ เหรอครับ
สมัยนั้นเป็นนางเอกลิเกดัง ๆเลย
สำหรับ
เนี่ยเขาชอบดู เขาเวลาว่างก็จะนอนดูคลิป
ทุกๆเจ้าภาพนะคะที่ท่าน
หาเจ้าโทน
อันนี้
เตรียมกองกฐินมาแล้ว
พี่คนนี้ถูกหวยหนูก็ดูในคลิป
แต่
นะคะ
ไงว่า
บางที
เดี๋ยวสักครู่
ถูกมาก
บางทีเราก็
ค่ะ
วันแรกนะเนี่ย
มีแบบ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูถาวรวินัยวงศ์นะคะ
อย่างบางทีเนาะเราก็โพสต์แบบร้องพงร้องเพลงอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เจ้าคณะ
ครั้งแรก
<chuckles>
มาขอเป็นเพื่อนหน่อย
อำเภอจังหวัด
อ๋อ <chuckles>
ขอเพื่อน
อ่างทองนะคะท่านก็จะเดินทางมารับกฐิน
นี่นี่แฟนคลับยันต่างประเทศเลยนะ
ของท่านที่ว่าจะถวายล่วงหน้า
โอ้โฮเหรอครับ โอ้โฮ
ต่างประเทศยัง
ด้วย
ครับ
มีมา
อยู่ที่ที่ไหนครับ
ตัวของท่านเองนะ
ขอเป็นเพื่อน
บางบัวทอง
คะก็วันนี้ก็จะมาให้ศีลให้
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรนะคะก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัด
เพื่อนอยู่แถววัด
รอสักครู่หนึ่ง
ตะไคร่
ลาดประดุกอะแถว
นะคะ
ครับ
อ่า
รอสักครู่หนึ่ง
พรุ่งนี้
นนทบุรี
เออ
ค่ะเพราะ
วัดบาง
ใช่
ว่า
รักใหญ่
จ้าหนูน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านก็
วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ก่อนถึงก่อนถึง
จำวัดอยู่ที่วัดกก
น้ำอะไรลูก
มาแถบนู้น
สักนะคะเป็นวัดประจำจังหวัดอ่างทองนะคะ
ชื่อเฟซอะไรอ่ะ
แล้วก็วันนี้
มีน้ำสีเออ
เนตรนภา
ได้ ทราบข่าวนะคะ
อ่าพิมพ์ให้หน่อย
มี
ว่า
อ๋อติดตาม
โค้ก
เจ้าภาพหลายเจ้าภาพนะ
คนเยอะอยู่
ตามตั้มตอรี่อยู่
คะก็แจ้งความ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้น
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมเป็นบรรยากาศรอบๆเลย
ก็ได้บินหายมาบนวิเหล่านี้นะคะตามที่ชาวบ้านแถวนี้
ครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็บอกว่า
กดติดตามไว้ในเด้อครับเด้อนะครับเป็นกำลังแรงใจ
ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยพบ ไม่เคย
ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป นะครับผม เดี๋ยวเฮาสิเดินทางกลับแล้วนะครับ มาคุยกันก่อนที่กลับนะครับ
สองห้าเจ็ดแปดมีสองเบอร์ก็เลยทาง เพิ่นก็เลยซื้อเจ็ดแปด
คอยว่ามันลึงกันกับเจ้าเนาะ
เจ็ดห้า
อุ้ยรู้กันว่ามันลึงกัน
เออ
แมวมันเฮ็ดจั่งใดก่อนวันหนึ่งหั่น
กอดขานี่กอดไปอีหลีเนี่ยกอดขานี่แม่นี่แม่กอดกอดขานี่แม่ไหม
แมวเจ้าโทนน่ะบ่ครับ
เออไม่เอาโทษดำเนี่ยนะ กอดขาไว้จังเสีย
อ๋อ เอ้ามันบ่กัดซะบ่
บ่บ่กัดแม่กอดนี่แม่เพิ่นจนว่าเอาเป็นหยังคือกอดว่าซั่นว่า
อ๋อ
อายุเท่าไหร่ อายุก็หลายอยู่แล้วสี่สิบเก้าพุ่นแล้วซั่นดอก เออ มันนี่
แล้วสรุปแล้วได้ตัวใดครับมื้อนี้
สรุปแล้วคอยสิซื้อโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์คอยกอดแล้วมันก็มาตบโทรศัพท์นี่
เบอร์โทรศัพท์ตัวใดครับ
ไอ้แปดหกเก้า
อ๋อแปดหกเก้า
สองไอ้สองห้าเจ็ดแปด มันมีสองเบอร์
อืม
เบอร์โทรศัพท์
อืม
ก็เห็นอยู่หันได้สามตัว แปดหกหนึ่ง
เบ้ย
รูปขึ้นจังสี่รูปรูปเพิ่นสิเพิ่นคุ้ยจังสี่เนาะ
บ่
เออนี่มือปูทองคำนี่แม่ ไปรูปแล้วเพิ่นก็คุ้ยคุ้ยจังสี่ก็เลยว่าปูเอ้ยอย่าปิดกันลูกหลานเด้อให้ซะว่าซั่นดอกได้แล้วก็สิมาทำบุญว่าซั่นดอก
มื้อนี้พามาเอาโชคต้องได้โชคนำกัน
ได้โชคน้ำกันเด้
อืม
แล้วก็ภาษากระโดด
รวยรวยรวยนำกัน
เพิ่นขึ้นมาให้เห็นรูปไปสองเที่ยนึงเนาะแปดหกหนึ่งขึ้น งามก็หยังนี่สิไปซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่
มาวัดนี้บ่ผิดหวังสมหวังทุกอย่าง
เออ บ่ผิดหวังเด้ ได้ได้ฮอดเลข
นั่น
ขนาดเว้าเด้อเว้าเด้อไปวัดดังๆไปรูปน้ำเพิ่นบ่ได้จากได้มานี่รูปได้เอา
นั่น
เออได้เลยก็ได้คือ
นั่นล่ะบักคักเพิ่นให้โชค
เออ
ครับ
ให้อีเลียนแล้ว ได้สามตัวเลย
เดี๋ยวสิได้กลับมาอีกเด้บัดทีนี้
ได้มามา
ครับแล้วรถคันนี้เราจะพามาอีก
คันนี้ล่ะสิพามานั่นล่ะว่าสิถือเลขท้ายนั่น
อืม
เออหกแปด
อืม นั่นแม่นี่เอามันมีเหล็กหนึ่งเลยอันนี้จับใส่จับ
เออนั่นน่ะยังมาน่ะน่ะนะเนาะ
นั่นล่ะมันคือตัวเก่าซั้นมันคือตัวเก่าคักแท้
จับใส่กันก็ได้เนี่ยจับใส่กันก็ได้
ก็นั่นแหละคือตัวเรื่องว่าสิหาซื้อ
ครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ว่าเนาะ แปดหกหนึ่งนี่แม่
นะครับสำหรับตัวเลขที่ใดนะครับจะขึ้น
ซื้อเลขรถคันนี้นะวะ
ให้ในช่วงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เจ้านั่น โอ้
เดี๋ยวรอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ซื้อไปซื้อบ้านเฮา
โอเคเนาะ
มันบ่มีเบิ่งคักแล้ว
ครับ
รวยรวยรวยนำกัน
นี่ครับ แล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับวันนี้
ลูกเพชรเดี๋ยวให้
ครับมากันกระโดนเติบแล้ว
คุณลุง จบแล้วก็เดี๋ยวลูกเพชรจะยังให้เนาะเพราะว่าคุณลุงนั้นเดินทางไม่สะดวกนะคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวลูกจะจุดเอง
นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับผมจังไดก็สวัสดีครับผม ชมตัวเลขได้ท้ายคลิปด้วยครับเด้อ